It's a lovely day today, and the whole farm is so happy. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know it, shout hooray! Hooray! If you're happy and you know it, shout hooray! Hooray! If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, shout hooray! Hooray! If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Let's all hop on aboard the farm bus. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town.
The windows on the bus go up and down, up and down, up and down. The windows on the bus go up and down, all through the town. The wheels on the bus go round.
ร้านสวัสดิการและฟาร์มจระเข้สามพรานขอนำแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการต่อสู้ที่จับจระเข้โชว์ด้วยมือเปล่าครับวันและนักแสดงของเราก็ตัดสินใจก้าวลงสู่บ่อครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงของเราด้วยครับ นี่นักแสดงทั้งสองท่านของเราครับคุณหมออลัน คุณหมอท่านเดียวอาจจะไม่เพียงพอครับ ตามไปติดๆครับ อีกท่านหนึ่งครับผม
เราทดสอบ เอาละครับเสร็จสรรพเรียบร้อยสาดน้ำขึ้นสู่ด้านบนเพียงเล็กน้อยนะครับเพื่อง่ายต่อการลื่นไถลกันครับ เอาละครับในรอบนี้ครับเรามาช่วยลุ้นกันเชียร์ว่าคุณหมอทั้งสองท่านจะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่าครับ เอาละครับหรือว่าคุณหมอท่านจะตกเป็นเหยื่อของจระเข้ครับ แต่ว่าจระเข้บ่อครับเราก็ได้มาฝึกมาสอนการไม่ได้มันสมองของจระเข้ปีน้อยครับมันไม่ค่อยมีความทรงจำกันแล้วครับ และการต่อสู้ครับจากจระเข้โชว์ด้วยมือเปล่าครับหมอทั้งสองท่านครับ ก็ไม่ได้มีเวทมนต์คาถาแต่อย่างใดครับมีเพียงเคล็ดลับและครูบาอาจารย์เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ เอาแขกผู้เกียรติทุกท่านครับน้องเรียนครับดูได้นะครับห้ามลอกเลียนแบบครับเป็นความสามารถส่วนบุคคลครับ เอาละครับถ้าเกิดน้องๆครับรู้ว่าแขกผู้เกียรติทุกท่านครับไปเจอจระเข้ตามแม่น้ำลำคลองครับ อย่าไปจับหางรากเหมือนกับคุณเราเช่นนี้นะครับ ก่อนที่หมอทั้งสองท่านจะลงไปเล่นได้อย่างนี้ครับแต่ละท่านนะครับ ได้ถูกฝึกกันมาครับเป็นเวลานานอันพอสมควรเลยทีเดียวครับ นี่ครับจระเข้บ่อครับกัดทุกตัวครับกัดทุกตัวครับไม่มีตัวไหนครับที่ไม่กัดครับ เช็คดูได้เลยว่ากัดทุกตัวครับกัดทุกตัวครับ ที่ได้เป็นชื่อว่าจระเข้ครับกัดทุกอย่างครับที่ขวางหน้าครับ เอาละครับแต่คุณหมอทั้งสองท่านครับก็ไม่ได้มีเวทมนต์คาถาแต่อย่างใดครับมีเพียงแค่รับและครูบาอาจารย์เท่านั้นนะครับ สาบานได้เลยครับว่าไม่มีเวทมนต์ครับไม่มีคาถาครับเล่นจริงเลยครับเจ็บจริงครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหมดนะครับก็จะเสนอกันเป็นฉากแรกนะครับฉากแรกของหมอนะครับจะใช้จากปากจระเข้โชว์ครับเอาละครับรับหน้าที่คุณหมออรันครับ โดยตามธรรมชาติครับจระเข้ครับจะไล่กัดผู้คนครับตามแม่น้ำลำคลองครับแต่วันนี้ครับเรามาดูที่นี่ครับคนไล่กัดจระเข้ครับ หรือว่าจะโดนจระเข้กัดครับ รับหน้าที่คุณหมออรันครับ นะครับดูได้เลยว่าใครจะกัดใครกันครับ ตอนนี้ผมเราไม่รอช้าครับเดินเข้าตรงจุดบอกสตาร์ทกันครับ เอาละครับจระเข้พร้อมอรันพร้อมไปครับใครจะกัดใครกันครับ นี่นะครับคนกัดจระเข้ครับกัดไม่กัดปากเอาตลบมือให้กับหมอทั้งสองท่านเลยครับ น่ารักมากครับ เอาถามคุณหมอกันซะก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง สุดยอดเลยครับว่า เอาละครับทางนี้ครับรับหน้าที่คุณหมอสนองครับ เอาละครับหมอสนองบอกว่าครับจะนำมือนะครับยัดเข้าไปเก็บในปากของจระเข้ครับเอาละนะครับฉากนี้ครับอย่ากระพริบตากันเชียวครับ จะได้ปลอดภัยในบ้านครับ เอาละครับดูครับน้องครับจากพริบตาครับ โอ้ ไหน ตัวแค่นั้นไม่รู้เรื่องอะไร เอาละครับมาดูอีกครั้งครับ ถามมาสนองเราตอบเสียงสนั่นเลยครับ เอาละครับน้องครับมาดูกันอีกครั้งนะครับ โอเคครับน้องๆครับจากพริบตากันเชียวครับ
มีเสน่ห์เหลื ดูหน้าเด็กดิ สนใจมากอะคอตั้งเลยอะ นึกถึงตัวเมียแคทไหมเวลาที่เมียแคทมัน ว่าตามมา ไม่รู้อ่ะ สังเกตอยู่ นะ ดูมาหลายสิบปีแล้วเนี่ย
ใช่ แต่ดูไม่ออกอะคุณน้อง
ไม่ออก
โลกยังอยู่ข้างใน
ดูว่าสมัยนั้นไม่ยังหนุ่มๆอ่ะแก่ขนาดนี้ แล้วมีช่วงนึงอ่ะอีตาคนเนี้ยหายไป
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วไอ้ทำผู้ช่วยมาเล่นแทนแล้ว
ใช่ใช่ใช่คนนี้ขึ้นมา 2 ปีก่อนนั้นไม่เห็น
แต่เขาหน้านิ่งมากเลยเนาะ ไม่ค่อยแบบ ไม่ยิ้ม เก๊เก่ง
Since ancient times, all white elephants found in Thailand become the property of the king. The destruction of a white elephant is considered an auspicious omen for the whole country.
Several Thai monarchs have even been honored with the title King of the White Elephant. The majestic figure of a white elephant on a red background was the emblem of the Thai kingdom until the early 1900s. And even now, the Royal Thai Navy tricolor has a white elephant prominently depicted in the center. The highest honor the king can bestow upon an individual is the Order of the White Elephant. Until recently, elephants were captured in the wild, and the hunt for the beast was enacted with great ceremony, including offerings and incantations. Since elephants were much used in warfare, Thai kings were well versed in their hunting, training and care. King Narai's extensive knowledge of elephants was even reported in the contemporary 17th century in Thailand. Their ancestors were renowned elephant hunters. They migrated from the province of Champasak in the Lao People's Democratic Republic. From there,